เราคือหนึ่งในจำนวนนักเรียน 1,452 คนของโรงเรียนนาวังศึกษาวิทย์ เราภูมิใจที่ได้เป็นลูกฟ้าแดง เราภูมิใจที่ได้เรียนที่นี่ เราจะทำให้คุณได้สัมผัส และได้ทำในสิ่งที่คุณคาดไม่ถึงว่าเรานั้นทำได้ คุณพร้อมที่จะเปิดประสบการณ์ใหม่ ประสบการณ์จริง เพื่อให้เข้าถึงเข้าใจในองค์ประกอบของการจัดการเรียนรู้อย่างหลากหลาย จากเราชาวฟ้าแดงหรือยัง เราขอนำเสนอหลักสูตรของโรงเรียนนาวังศึกษาวิทย์ ซึ่งทุกคนสามารถที่จะเข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษา และมุ่งสู่สายอาชีพที่ทุกคนใฝ่ฝัน ซึ่งเป็นไปตามหลักสูตรแกนกลางของกระทรวงศึกษาธิการ หากคุณชอบห้องเรียนที่มีการจัดการเรียนการสอนที่เข้มข้น โครงการห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น หรือห้อง GEP Gifted Education Program และโครงการห้องพิเศษวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย หรือห้อง SM Science and Mathematics Program เป็นห้องเรียนที่ส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพของผู้เรียน ที่เข้มข้นมากกว่าห้องปกติ หากคุณชอบในกีฬาฟุตบอล เพื่อมุ่งสู่การศึกษาต่อในสายกีฬา หรือเพื่อสร้างอาชีพ เรามีโครงการห้องเรียนพิเศษกีฬาฟุตบอล โดยได้รับความร่วมมือจากสโมสรขอนแก่นยูไนเต็ดเป็นที่ปรึกษา และมีการเรียนรายวิชากีฬาฟุตบอลที่เข้มข้น หากคุณชอบในด้านภาษาต่างประเทศ ได้แก่ภาษาจีน ภาษาญี่ปุ่น และภาษาอังกฤษ เพื่อใช้ในการศึกษาต่อ หรือเพื่อใช้ในการทำงานในต่างประเทศ โดยเรามีห้องเรียนสายศิลป์ภาษา ที่มุ่งเน้นให้ผู้เรียนได้มีทักษะในการใช้ภาษาได้อย่างแท้จริง หากคุณชอบเรียนเกี่ยวกับเทคโนโลยีและคอมพิวเตอร์ เพื่อใช้ในการศึกษาต่อในระดับมหาวิทยาลัย หรือเพื่อการประกอบอาชีพ เรามีห้องเรียนสายศิลป์คอมพิวเตอร์ ที่มุ่งให้ผู้เรียนได้มีกระบวนการที่ทันสมัยและปรับใช้ได้จริง หากคุณชอบเรียนเกี่ยวกับงานอุตสาหกรรม เพื่อนำไปต่อยอดในการศึกษาต่อ หรือการประกอบอาชีพ เรามีห้องเรียนสายศิลป์อุตสาหกรรม ที่เน้นให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติเพื่อเพิ่มพูนทักษะและประสบการณ์ ตลอดหลักสูตรอย่างเข้มข้น จากผู้ที่มีความรู้ความชำนาญโดยตรง และโรงเรียนของเรายังได้มีรายวิชาเพิ่มเติมอารยเกษตรสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 เพื่อฝึกวินัยและได้ลงมือปฏิบัติจริง ซึ่งจะสามารถนำมาต่อยอดและสร้างรายได้ให้กับครอบครัวต่อไป